สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ รีวิวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าหนึ่งครับวันศุกร์ ที่ 7 ตุลาคม 2565 ครับ เหตุการณ์ช็อกโลกจริงๆเลยนะครับ เมื่อวานนี้ก็ตรงกับ สังหารหมู่ที่ธรรมศาสตร์ครบรอบ 46 ปีนะครับ 6 ตุลา 19 มาเริ่มกันเลยครับขอบคุณไทยรัฐครับ สยองช็อกโลกฆ่า 38 ศพอดีตตำรวจคลั่งยา บุกศูนย์เด็กเล็กฟันเรียงตัวขับชนดะ ปืนยิงแบบบ้าเลือดเผารถทิ้งยิงล้าง ครัวหนีผิดโศกนาฏกรรมสะเทือนใจคนไทยทั้งประเทศ อดีตตำรวจยศ 10 ตำรวจเอกพัวพันยาเสพติดถูกให้ออกราชการคุ้ม คลั่งบุกศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลอุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัด หนองบัวลำภูครับมาดู ภาพนี้ครับสุดโหด สุดโหดสุดโหด สภาพศพ10 ตำรวจเอกปัญญา คำราบอดีตผบ.หมู่สภ.นาวัง จังหวัดหนองบัวลำภูรูปเล็กยิงตัวตายพร้อมครอบครัว หลังก่อเหตุช็อกโลกกราดยิง และฟันเหยื่อเด็กชาวบ้านที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจังหวัดหนองบัวลำภูครับ เยี่ยมผู้บาดเจ็บนะครับ พลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ประธานองคมนตรี พร้อมคณะองคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์เข้าเยี่ยมผู้บาดเจ็บเข้ารักษาที่ศูนย์โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีหลังจาก 10 ตำรวจเอกคลั่ง ฆ่ารวมเป็น 38 ศพนะครับ เป็นคดีโศกนาฏกรรมสูญเสียครั้งใหญ่อันนี้เป็นข่าวระดับโลกเลยนะครับ นี่น่าจะโหดสุดในโลกแล้วล่ะเพราะว่าฆ่าเด็กเล็ก เหยื่อไอ้คลั่งเจ้าที่มูลที่ร่วมกตัญญูเก็บศพเด็กเล็ก ภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลอุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูหลังสิบตำรวจเอกปัญญา คำราบอดีตผบ.หมู่นาวัง ยิงกราด ฟันเหยื่ออย่างโหดเหี้ยม 38 ศพครับ อันนี้ก็ลำเลียงศพนะครับลำเลียงศพ อันนี้ก็มาทางการเมืองบ้างแข่งกันเองสป 2 ปนะประยุทธ์ประวิตร ขิงกันแย่งชิง ประชาชน แข่งกันตรวจอุทกภัยชนน่านแขวะป้อมตู่จัดรำลึก 46 ปีตุลาป้อมตู่แข่งเดือด ลงพื้นที่ข่าวประชาชนประวิตรสั่งค่ายยิ้มบอกหายดีแล้วลุยงานทันที ไปปทุมธานีนะครับอันนี้ก็นี่ฮะยืนโชว์ข้าวผัด เมื่อวาน ยืนโชว์ข้าวผัดนะมีนายณรงค์ศักดิ์โอสถากร ผู้ว่าปทุมต้อนรับ เห็นเมื่อวานบิ๊กป้อมบอกโอ้โห ก็จะให้ทำไงคนมันติดยาจะให้ช่วยยังไงคนมันติดยานะ อันนี้ก็เกินคนไปเหมือนกันฮะครู เป็นพ่อเล้านะ พวกพ่อเล้าตำรวจ บอกกปคมแสดง หมายจับนายอุทัยอาสาพนม นี่ฮะ วัย 68 ข้าราชการอดีตอาจารย์สอนวิชาพุทธศาสนาโรงเรียนแห่งหนึ่งในกาฬสินธุ์ ตั้งแก๊งค้ากามมีเด็กสาวอายุ 13-17 กว่า 30 คนอยู่ในสังกัด และคนเที่ยวก็เป็นนายกเทศมนตรีในพื้นที่นะครับ ทลาย กามเด็กนักเรียนครูเกษียณคุมเองโอ้โหให้มันได้อย่างนี้สิ สังคมสุดเสื่อม ถอนขนจิ้งจอกข้าราชการบำนาญ 68 นี้บรรเทาทุกข์ที่ไหน ป่าโมกอ่างทองครับ ป่าโมกอ่างทอง ตรวจคดี ทนายปลอมจ่อถอนกระบวนการ กู้แล้วกู้อีกประยุทธ์เข้ามาก็เตรียมกู้อีกใช่ไหม ชัชชาติวาง1 ปีแผนกันน้ำท่วมบางบานประท้วงขอเร่งระบายน้ำอีกหน้าหนึ่งไทยรัฐนะครับ จริงๆก็ในนี้มาดู หน้าไหนหน้า3สักนิดก็ได้ พอดีผมอยู่ใน พื้นที่ที่ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ ใครๆเขาก็อยากเป็นนายก เสียไทยรัฐนะอยู่ได้อีก2 ปีกว่าๆอันนี้อะไร ผมพร้อมดันเป็นนายก นี่อนุทินชาญวีรกุลนะภูมิใจไทยมีทั้งงูเห่า พันแข้งพันขาประวิตรก็มีกล้วยนะครับ พร้อมผสมพันธุ์เผด็จการ เหลงอ้อมกอดครูใหญ่ ไทยรัฐนี่ก่อนนะครับเป็นรายการนะครับขอบคุณไทยรัฐ โอ้เป็นข่าวช็อกโลกประเทศเราจริงๆสิ่งที่น่าสนใจคือ มันเวียน มาตรงกับ6 ตุลาได้ยังไงนะครับซึ่งอันนั้นก็สังหารหมู่ประชาชน เมื่อ รัฐบาลเสนีปราโมชประชาธิปัตย์นะครับ อันนั้นอยู่ในสมัย ในหลวงร.9 อันนี้ผ่านมานี่เป็นสมัยในหลวง รัชสมัยรัชกาลที่10นะครับ6 ตุลา 19อันนั้นก็สังหารหมู่ นักศึกษา6 ตุลา 65ก็เป็นสังหารหมู่ เด็กเล็กครับโอ้โหสุดๆขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษขอบคุณไทยรัฐครับสวัสดีครับ